แล้วเราก็ได้รางวัลเนี่ยครับผม ชนะเลิศ Innovation นะครับแอปพลิเคชันตัวใหม่เลย เราเนี่ยไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมนิมิตนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเรามีสาขาทั้งหมด สองร้อยหกสิบ สาขานะครับ พอมาจบที่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราจบที่ สี่ร้อยแปดสิบ สาขานะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำการพัฒนาหลาย ๆ อย่างเลยนะครับแอปพลิเคชันตัวใหม่เลยครับเรา all new ทุกอย่างนะครับ หลังบ้านหน้าบ้านเราก็พยายามปรับปรุงเป็นเทคโนโลยีที่ปัจจุบันที่สุดนะครับผม ทีมงานของเราทุกคนนะครับที่พยายามตั้งใจทำงานลูกค้าเนี่ยจะได้มีความสุขในการใช้บริการของเรานักลงทุนก็จะได้มีความมั่นใจในการลงทุนร้านสะดวกซักกับทาง TrendyWash เรานะครับผม ถ้านักลงทุนเองก็ตามเนี่ยทำยังไงที่นักลงทุนมาลงทุนกับเราแล้ว มีผลกำไรที่แน่นอนนะครับ แล้วก็มีความสุข มีแค่มือถือเครื่องเดียวเนี่ยก็สามารถบริหารจัดการร้านสะดวกซักได้ทุกที่ทุกทาง เรามีระบบ call center ที่คอยช่วยบริการเจ้าของร้านนะครับผมที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องแบบกังวลเลยนะครับ ในการที่จะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ร้านสะดวกซักนะครับ ก็ตอนนี้เรามี สี่ร้อยแปดสิบ จบปี สองห้า เราคิดว่าเราน่าจะมีประมาณ เจ็ดร้อย สาขานะครับผมที่เราตั้งเป้ากันไว้ ในปี สองห้า เนี่ยอยากให้ฝากติดตามว่าเราจะมีสินค้าใหม่ๆ ออกมาเพื่อลูกค้านักลงทุนที่มั่นใจเชื่อใจใน TrendyWash เรานะครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม ฝาก TrendyWash ไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับ